สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้ก็พี่เอกสิทธิ์ปวดตานะครับผม ยูวิลบอกวิล เอกสิทธิ์ปวดตาฝั่งขวา ก็เมื่อเช้าน้ำตาไหล ตอนนี้เราก็เก็บขี้เก็บมูลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาล้างตากัน น้ำตาไหลด้านขวานะไหลยาวเลยถึงงาเลยนะผม แต่นี่เราล้างไปก็หายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาล้างตา เต้นจำทายมันด้วยตอนบองฉีดเลียงทำกดอสิสาเลย <coughs> ก็ควานแสบติดภารกิจนะครับ ลูกเรียนพิเศษนะผม ก็เลยฝากมาดูแล ฝากมาทายา พรุ่งนี้ควานแสบจะมานะครับผม <coughs> เอาลงเลย นอน นอนลง นอน นอนลงเร็ว นอนลง นอนเลย เอา เอา มาดูใกล้ๆนะครับ ก็ขึ้นขาว ขึ้นขาวแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวควานแสบต้องรักษานะครับผม ถ้าไม่รักษาเสียนะครับผม ลุก เอา เจ้านี่ที่มันจะไม่โดนตานะ ตัวเยอะทำ มันยังไม่โดนตานะผม เพราะว่าระหว่างเราฉีดเขาก็ปิดตานะครับ เราต้องรอจังหวะ เอกสิทธิ์มาปวดตานะครับช่วงนี้ ที่เรากล้าล้างให้ว่าเราล็อกคอไว้นะผม ถ้าไม่ล็อกเราไม่กล้านะผม เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงดู เราไม่ได้อะไรเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้คลุกคลีเท่าไหร่นะผม อีกดูดพันเนาะ อีกซองเนาะ เอก ไป บอยดันเลย ติดติด นอนลง นี่ นอนลง นอนเลย นอนลง นอนลง นอนเลย น้ำยาล้างตาก็น้ำยาล้างตาคนนะครับ อาจจะเป็นฝุ่นเข้าก็ได้ครับ เมื่อเช้านี่ไหลเป็นคราบเลยนี่เห็นไหมรอยคราบ ก็เป็นอาการทั่วไปนะครับก็รอดูต้องรักษาว่า วันจันทร์นะครับหมอจะเรียกตัวไปเขาเรียกว่าสวอป สวอปตาแล้วไปตรวจว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดไหนนะครับ แต่ตอนนี้ ก็ต้องล้างทุกวันไปก่อนโดยน้ำยาล้างตา2 วัน 3 วันก่อนที่จะ เข้ารักษา การเข้ารักษาก็ต้องดูว่าเป็นเชื้อชนิดไหนจะได้ให้ยาถูกนะครับผม บางครั้งบางทีอาจจะต้องอยู่บนปูนตลอดเวลานะครับเหมือนพลาย พานทองนะครับผม อยู่บนปูนตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มีฝุ่นมีอะไรเข้าไปในตาอีกนะครับผม แฟม បានถ่ายรูปลูกค้าไหม ก็วันนี้ควาญแสบติดภารกิจเลี้ยงลูก แล้วก็เห็นว่าผมมาเลย ผมโทรแจ้ง ถ่ายรูปแจ้งนะครับ ก็ให้ดูแลแทนนะครับผม ถ้าจะมาลูกก็เลิกบ่าย 3 ก็กระเทินนะครับผม เอกสิกินหญ้าด้วย กินหญ้ารอ กินหญ้าเล่นๆ กินหญ้ารอ รอใครเนาะ เดี๋ยวเราดูให้ดูใกล้ๆ เฮ้า มองตรงนี้จะเห็นขาวๆ ครับ หลังๆ เนี่ย ตรงมุมหลังๆ เนี่ยครับ แล้วน้ำตาก็จะไหล น่าจะเกิดจากการเศษฝุ่นเศษอะไรเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นไม่ใช่อย่างนี้นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็จะปกติ ฝั่งหนึ่งเปิดได้เต็มที่นะครับ เปิดได้เต็มนะครับ ไม่หลีเหมือนฝั่งซ้าย แล้วก็น้ำตาไหลเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ตามภาษาเขา ในฝั่งโน้นมันก็จะแบบเหมือนบวมๆ นะครับ เหมือนบวมๆ แฟมเยอะ คัด อยู่ไอ้เจงเจง เหมือนบวมๆ อยู่คัด เหมือนบวมๆ นะครับผม ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดจากอะไร เกิดจากโดนไม้หรือโดนฝุ่น หรืออะไรยังไง หรือแบคทีเรีย เนี่ย มันดูบวมๆ นะครับผม ตามันจะหลีๆ นิดหนึ่ง ฝั่งนู้นจะเปิดเต็มตานะผม นี่ครับ เปิดแค่ไม่เต็มตาพอดี ประมาณ 3 ใน 4 หรือยังไงวะ <laughs> หรือผมคิดไปเองเนาะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน ผมก็งงๆ ของผมเหมือนกันนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พูดอะไรออกไป เห็นไหม ฝั่งนี้มันจะ ลูกตาจะเปิดเต็มนะครับผม จะเห็นตาเกือบทั้งหมด แต่ฝั่งนู้นจะบวมๆ นิดๆ หน่อยๆ นะครับผม โอ้ อะไรก็ไม่รู้ พิธีกรนี่ไม่ได้เรื่องเลยครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราก็ได้ล้างตาพี่เอกสิทธิ์แล้ว ไว้ให้ควาญแสบมาจัดการพรุ่งนี้ มะรืนนี้ วันต่อๆ ไปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ